สนับสนุนโดย True ห้าจี อยู่กับ True ดียิ่งกว่า เร็ว แรง ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย
ปราปต์ปฎลไม่เครียดเตรียมชี้แจงความจริงเร็วๆนี้
พีทพัชระงานแน่นไม่เหงาขอใช้ชีวิตโสดไปก่อน
ผมว่ามันก็ปกติออกมันไม่ได้จำเป็นว่าแบบเฮ้ยเราต้องมีแฟนชีวิตมันถึงจะปกติ
เก้าสุภัสราหมดสัญญาช่องสามเดินหน้าโฟกัสเรื่องธุรกิจ
จับตาข่าวเวทีของ Miss Universe เปลี่ยนเจ้าของมาเป็นบริษัทของคนไทย
อีจองแจติดโควิดหลังรับรางวัล Emmy Awards ที่สหรัฐ
Thank you to the Television Academy and.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของคนในวงการบันเทิงไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราสองคนครับ
ค่ะ
ต้นตาและก็นิว สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ตนค่ะอ่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราผ่านทางแอปพลิเคชันของ
โอ้โห
True ไอ ดี ได้ทาง True Visions Now นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีช่องทางต่างๆให้ติดตามอีกเพียบเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวคราวให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามกันอย่างแน่นอนครับ เริ่มต้นจากทางฝั่งของน้องนิวก่อนดีกว่า
ใช่ ได้เลยค่ะ ข่าวแรกในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ Forex ทรี ดี นิวเชื่อว่าข่าวเกี่ยวกับ
ครับ
Forex ทรี ดี เนี่ยน่าจะมียาวๆไปอีกเกือบปีเต็ม เพราะว่าต้องไล่ดูทีละคนไปเรื่อยๆว่ามีใครเอี่ยวบ้างโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงนะคะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยก็มีการโพสต์ถึงคนที่อักษรย่อเป็นปอปลา
ครับ
หลายคนโดนโยงค่ะ คุณเบนซ์ปุณยพรก็โดนเหมือนกันแต่ว่าก็รอดไปเพราะว่าไม่มีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเขาเธอไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
แต่คุณปราบนี่แหละเป็นคนที่อยู่ในอักษรย่อปอปลาล่าสุดก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เครียดแล้วก็เตรียมจะชี้แจงเพิ่มเติมค่ะก่อนหน้านี้จากประเด็นแชร์
ครับ
Forex ทรี ดี นะคะ เรื่องดาราอักษรย่อปอปลา ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ค่ะ ชาวเน็ตเดาแล้วก็โยงไปถึงนักแสดงดังนะคะ อย่างปราบปราบปฎล ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวร่ายยาวประมาณว่า อยากให้รอเจ้าตัวออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง จนกระทั่งล่าสุดมีรายงานว่าผู้จัดการส่วนตัวของคุณปราบนั้นอัปเดตค่ะ บอกว่าทางคุณปราบกำลังจะเตรียมออกมาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เป็นข่าวและบอกว่าตอนนี้ไม่ได้เครียดหรือว่ามีความกังวลอะไร แต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าจะออกมาชี้แจงตอนไหนค่ะ อืมเดี๋ยวรอเลยแต่จะบอกว่ามันจะมีความสัมพันธ์บางอย่างที่งงๆอยู่ในตัวละครใน
ครับ ครับ
Forex ทรี ดี แต่เดี๋ยวรอให้มาชี้แจงก่อนก็แล้วกันค่ะ
อ่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงบ้านเรานะ
ค่ะ ใช
ล่ากันออ่กมาหมดนี่ล่าสุดไม่รู้ว่าได้ติดตามหรือเปล่า
อืม
พี่แจ๊กกะลีนมีโอกาสได้ไปออกรายการรายการหนึ่งแล้วก็พูดว่ามีดารารุ่นใหญ่คนหนึ่ง
ค่ะ อืม
พาคุณหมอคลินิกเสริมความงามแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนนี่นะครับไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่รู้เลยว่าท้ายที่สุดแล้วด้วยพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยจะถูกออกหมายจับหรือว่าจะกลายมาเป็นผู้ต้องหาหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ ใช
คือมันข่นกันเข้ามาเยอะมากตอนแรกปอปาเนี่ยหลายๆคนก็คิดกันไปเยอะแยะมากมายเลยนะแต่สุดท้ายก็เป็นพี่ปราบอ่ะก็เดี๋ยวให้เขาเคลียร์ตัวเองไปแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เรื่องของเรื่องเลยก็คือคนทุกคนเนี่ยอยากจะมีอาชีพอยากจะมีเงินที่ดี
อืม อืม
ดารานักแสดงก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่หลายๆคนเนี่ยใฝ่ฝันเหลือเกิน
ค่ะ
แต่บางคนก็สงสัยว่าเฮ้ยเป็นดาราเนี่ยมันสามารถทำเงินสร้างรายได้มากมายขนาดนั้นเหรอ
อืม
ข่าวต่อไปที่ผมจะเล่านี่นะครับเป็นเรื่องราวที่คุณชายอดัมเนี่ยเขาได้มีการตีแผ่กับรายได้ของคนในวงการบันเทิงครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นประเด็นที่ร้อนแรงนะครับให้พวกเราเนี่ยแชร์กันแล้วก็ติดตามกันเมื่อคุณชายอดัมครับได้มีการโพสต์ข้อความเป็นการเปิดรายได้ของดารานักแสดงในเมืองไทยที่ลำพังแล้วคุณชายบอกว่าถ้าเป็นแค่ดาราอย่างเดียวเนี่ยรายได้จากงานแสดงไม่น่าจะพอที่จะถอยรถซุปเปอร์คาร์สร้างบ้านก็หลายหลังรถสปอร์ตก็หลายคันเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆแต่ถ้าอยากจะได้ก็ต้องทำอาชีพเสริมที่ร่ำรวยมากๆซึ่งคุณชายนะครับได้มีการโพสต์เอาไว้คร่าวๆว่าสมมุตินะครับสมมติถ้าเล่นภาพยนตร์หนังไทยเรื่องหนึ่งงบอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ ล้านบาทถ้านักแสดงคนหนึ่งรับห้าเรื่องก็คือใช้เวลาในการเล่นหนังเนี่ยเจ็ดสิบห้าวันแล้วโดยประมาณถ้าคิดแล้วก็คือห้าล้านบาทต่อเรื่องซึ่งก็คงเป็นไปได้ยากมากๆที่จะมีนักแสดงที่ได้เงินขนาดนี้ต่อภาพยนตร์หนึ่งเรื่องก็ราวๆแล้วก็ยี่สิบห้าล้านบาทแต่ก็จะอาจได้ซุปเปอร์คาร์เนี่ยหนึ่งคันด้วยกันแต่ถ้าเล่นละครตอนหนึ่งนะครับราคาสูงสุดเนี่ยก็เอาไปเลย สองแสน บาทต่อตอนอันนี้วงเล็บสำหรับนักแสดงเบอร์ใหญ่ๆของเมืองไทยที่ติด top five ของประเทศนะครับดังนั้นก็จะได้เรื่องหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามล้านบาทอันนี้แบบเยอะเหลือเชื่อแล้วนะครับถ้าละครอีกห้าเรื่องก็คือระยะเวลาในการถ่ายทำประมาณสี่สิบวันต่อเรื่องเอาสักประมาณสิบหกตอนต่อเรื่องแล้วกันนะครับกะคร่าวๆเอาก็จะใช้อีกสองร้อยวันก็รวมๆแล้วสิบห้าล้านบาทรวมสองอันแล้วก็ตกอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าวันแล้วก็ได้เงินประมาณสี่สิบล้านบาทแต่ถ้าอยากได้เงินไว้ใช้จ่ายอื่นๆก็ต้องทำอย่างอื่นเนี่ยควบคู่กันไปด้วยเช่นออกอีเวนต์ซึ่งก็จะได้ประมาณ สามแสน ต่อวันสักวันละสามงานงานละ หนึ่งแสน รอบละสามชั่วโมงก็จะใช้เวลาในการทำงานเนี่ยเก้าชั่วโมงต่อวันนี่ไม่รวมเดินทางนะครับซึ่งเดินทางหนึ่งชั่วโมงก็สิบสองชั่วโมงต่อวันละก็จะได้อีกเก้าล้านสำหรับสามสิบวันแต่ถ้างานไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ได้ดังขนาดนั้นค่าตัวก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นแล้วก็อยู่ในวงการแบบร่ำรวยกว่ามหาเศรษฐีได้ แปลว่าคุณนี่จะต้องมีอาชีพเสริมที่ร่ำรวยมากๆ ถือว่านักแสดงนักร้องอินฟูในไทยจำนวนมาก มีความสามารถสูงมากๆ แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในเอเชียเลยนะครับ ต้องยอมรับในความสามารถของน้องๆสมัยนี้จริงๆครับ นั่นน่ะสิครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะครับนิว
อืม
เพราะบางคนเนี่ยก็พอได้เป็นดารา
ค่ะ
พอมีซิงเกิลเพลงสักเพลงสองเพลงโด่งดังแล้ว
ค่ะ
ทำไมไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยจากเดิมที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าหนูสู้ค่ะ หนูแบบอดทน หนูนั่นหนูนี่
ลำบากลำบนอืม
กลายเป็นแบบ แบบใช้ของแบรนด์เนม อันนี้เป็น limited นะคะ
ใช่ไหม
มีเฉพาะในเมืองไทยแค่ที่เดียว
ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยเกิดข้อสงสัย
เนาะ อืมจริงๆนึกว่าบางทีไม่ใช่แค่ดารานักแสดงแต่คนหน้าตาดีๆกลุ่มหนึ่งในโซเชียลเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็มีความที่ชีวิตเปลี่ยนอย่างรวดเร็วก็เยอะเหมือนกันนึกว่าบางคนก็รู้แหละว่าเขาน่าจะเป็นแบบไหนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นั่นน่ะสิ
แต่อย่างดารานักแสดงนึกว่าเคสเนี้ยเขาน่าจะพูดเชิงเกี่ยวกับ Forex ทรี ดี นี่แหละเพราะว่าในเรื่องของแชร์ลูกโซ่บางทีตอนนี้มันมีหลายๆคนที่เอ้าก็เป็นแบบว่าเหมือนเป็นตัวสมทบค่าตัวน่าจะไม่ได้เยอะหรือว่ารายได้จะเยอะเท่าไหร่แต่ทำไมชีวิตหรูเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 นั่นน่ะสิ
มันก็เลยเหมือนว่าจะโยงมาที่ข่าว Forex เหมือนกันนะอืม
เออเราเนี่ยทำงานทุกวันทุกวันอยากจะเอาเลขบัญชีนี่มาเปิดให้ทุกคนดู
ค่ะ ใช่ไหมคะต้องบอกเลยนะคะว่ารายรับน้อยกว่ารหัส password อีกค่ะตอนนี้
<laughs>
<laughs> อ่ะ
สงสารตัวเองเหลือเกิน
ใช่นะคะมากันที่คุณนนกุลบ้างนะคะตอนนี้ก็โอ้โหเรียกได้ว่าได้หัวใจกลับคืนมาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนว่าช่อง
ป่ะครับ ครับ
YouTube จะโดนแฮ็กไป
ครับ
นะคะเครียดไปสามวันเลยแหละค่ะ ได้คืนมาแล้วเรียบร้อยนะคะหลังจากต้องเครียดมาถึงสามวันด้วยกันเพราะว่านนชานนท์หรือว่านนกุลถูกแฮ็กช่องทางโซเชียลค่ะโดยเจ้าตัวก็เล่าว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าคนแฮ็กเป็นใครแต่ว่าเริ่มต้นมาจากการแฮ็กอีเมลก่อนจนไปถึงช่อง YouTube ที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีคอนเทนต์เยอะแต่เจ้าตัวก็รู้สึกว่าเสียดายถ้าช่องจะต้องปลิวไปแหละค่ะ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ
ก็จริงๆกู้คืนเรียบร้อยแล้วครับ ก็พวกแบบ
อา
Gmail อะไรอย่างเงี้ยก็ ตอนแรกผมไม่นึกว่าจะทำเรื่องเร็วขนาดนี้นะ แต่พอดีมีเอ่อพี่ที่รู้จักกันแล้วเขาคุยกันแล้วปรากฏว่าเออสุดท้ายก็ได้คืนแล้วครับ
แต่คือวันนั้นเราก็ค่อนข้างหัวเสียเลยเนาะเพราะว่ามันแบบปลิวไปหมดเลยหลาย
ใช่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 
เออ อันนี้คือจุดเริ่มต้นมันมาจากการ hack Gmail ก่อน
ใช่ครับพอ
แล้วก็เลย hack ไปหมด
พอพอเขาแฮ็ก Gmail ได้แล้วมันก็เลยเชื่อมไปที่ YouTube ด้วยเพราะว่า YouTube กับ Gmail มันเมลใช้เมลเดียวกัน
ณ ณ ตอนนั้นที่ถูก hack ไป ในใจคิดว่ามันจะได้คืนไหม?
จริงๆก็ใจแป้วแหละครับ เพราะว่าเราก็ไปสมัครเมลใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างเลยโซเชียลมีเดียใดๆที่เชื่อมกันอยู่ ก็ใช้เอ่อเขาเรียกไงนะใช้เมลใหม่หมดเลย
เออ แล้วสุดท้ายช่องยูทูบปลิวไหมคะตอนนี้?
ไม่ครับได้ได้กลับมาเหมือนเดิมครับ
ก็คือกู้กลับมาได้เหมือนเดิมด้วย
ๆที่บอกใช้เวลา
ใช่ครับ
ใช้เวลารวดเร็วนี่คือประมาณ
ใช่เออสามสามวัน
ภายในวันนั้นเลยปะ แต่ไม่ได้
เขามีการไปเรียกร้องค่าเสียหายจากเราไหมปกติคนแฮ็กมันจะมาเรียกร้องว่าแบบ
เหมือนมาเรียกค่าไถ่อะไรอย่างเงี้ย
ขอเงินเท่านี้จะปลดให้อะไรแบบ
เอ่อผมไม่รู้ว่าเขาคือใครด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเราเรายังไม่มีการติดต่อมาเลยครับพอเกิดเรื่องปุ๊บผมก็รีบหาทางแก้เลยครับผม
แต่มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในช่องของเราเลยใช่ไหม
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
อืมก็ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะแล้วก็เป็นข้อดีถ้าสมมติว่าเวลาเราสมัครอะไรแล้วเรา
ครับผม
activate แบบว่าไว้หลายๆขั้นแบบว่าป้องกันอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเนี่ยบางทีพอเข้าอีเมลได้ปุ๊บเนี่ยเอาไปเลยก็คือเอาคืนลำบากแหละ
ครับ ใช่แล้วบางคนกว่าจะมียอดผู้ติดตามคนที่ติดตามมานี่คือเยอะแยะมากมายนะ
นะคะ อืม เป็นสินทรัพย์ว่าเดี๋ยวนี้
ต้องใช้เวลากี่วันกี่เดือนน้องคิดดูสิ
อืมใช่
คนพวกนี้ก็ใจร้ายเหมือนกันนะ
เนาะนึกจะแฮ็กก็แฮ็กเลย
ก็แฮ็กไปเลย
นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังทุกวันนี้แบบว่าโซเชียลเปรียบเสมือนสินทรัพย์ของหลายๆคนเลยนะคะอืม
ครับ จากเรื่องราวของนนผมขออนุญาตไปต่อกับตนกันบ้างดีกว่า ช่วงหน้านี้หลายๆคนน่าจะเคยเห็นเรื่องราวนี้โผล่ขึ้นมาบ้างแล้วล่ะเป็นเรื่องราวของนางงามเวทีหนึ่งที่หายไปสิงคโปร์พร้อมกับตนแล้วบอสเขาเนี่ยก็มีการพูดถึงชื่อตน
ค่ะ อืม จ้า อืม ค่ะ
หลังจากนั้นทัวร์ทุกสายครับผม
ก็ลงหนักมากหมอชิดย้ายสาขาแล้วอืม
ลงหนักมาก ย้ายสาขาไปอยู่ที่ตนแล้วนะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยนะครับเป็นงานเข้าแล้วก็กลายเป็นคนในกระแสข่าวขึ้นมาทันทีสำหรับสาวตินานะครับสาวหล่อที่โด่งดังมาจากภาพยนตร์เรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับซึ่งประเด็นร้อนแรงนั้นก็เกิดมาจากการที่ตินาเนี่ยไปเที่ยวสิงคโปร์กับนางงามคนหนึ่งครับจึงทำให้เกิดข้อพิพาทกับทางต้นสังกัดของนางงามคนดังกล่าวจนทำให้สาวหล่ออย่างตินาเนี่ยทัวร์ลงแบบสุดๆเลยทีเดียวซึ่งล่าสุดนะครับตินาก็ได้มีการรีโพสต์ Instagram Story นะครับ แอท ซูเปอร์แนน ครับที่มีการโพสต์ภาพข้อความเตือนใจที่เขียนเอาไว้ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอยากให้ทุกคนตระหนักไว้ในใจเลยว่าคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่ที่คำพูดของใครคุณค่าของเราขึ้นอยู่ที่เราเชื่อมั่นว่าตัวเราเองเป็นคนแบบไหนและจงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นเพราะความจริงคือไม่มีใครรู้จักเราได้ดีเท่ากับตัวเราเองแล้วก็แท็กไปที่ Instagram ของตินาอีกด้วยล่ะครับ
หมอบอกว่าให้พูดเยอะๆนะจะได้พูดชัด
เอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะว่าข้อสรุปที่แท้จริงเนี่ยนะครับผมใครจะตกเป็นเหยื่อของสังคมมากกว่ากัน
ค่ะ ใช่แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดที่เข้าไปดู
เนอะ
Twitter เนอะก็เห็นแบบมีภาพที่แบบบอสเขากับลูกสาวเขากอดกันแล้วแหละเพราะฉะนั้นก็อ่ะสู้ๆแล้วกัน
ครับ ครับผม อ่ะก็ไม่เป็นไรถือว่า
เตรียมเชียร์ไปประกวดแทน
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะเป็นบททดสอบจิตใจของเขาละกันเนอะ
ค่ะ อืม หนักหน่วงทีเดียวแหละนะคะ
หนักหน่วงเหมือนกัน
อ่ะมากันที่คุณนุ้ยเชิญยิ้มก่อนหน้านี้ออกมาอัปเดตในเรื่องของสุขภาพบอกว่ามีอาการหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทรุด
ครับ อ่า
คือจริงๆเขาบอกว่ามันเป็นส่วนที่อันตรายมากๆเลยนะคะจะทำให้คนเนี่ยเป็นอัมพาตก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าล่าสุดบอกว่ามีข่าวดีคือไม่ต้องผ่าตัดแล้วค่ะ
ครับ
ทำเอาหลายคนเป็นห่วงนะคะสำหรับพี่นุ้ยเชิญยิ้มที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ลงรูปตอนตัวเองเนี่ยไปหาหมอแล้วก็อัปเดตอาการให้ฟังค่ะ โดยบอกว่าวันนี้คุณหมอนัดดูอาการหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทรุด หลังจากหมอเช็คอาการแล้วบอกว่ายังไม่ต้องผ่าครับ ล่าสุดพี่นุ้ยได้เผยกับทีมข่าวเราว่าก็ดีใจที่ไม่ต้องผ่าตัด แต่ต้องดูแลร่างกายตลอดพร้อมกับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยค่ะ
ไปมาเมื่อวันที่
จ้ะ
กันยายนนะครับแต่ว่าหมอก็ เช็คอาการแล้วก็บอกว่ายังยังไม่ต้องผ่า
อ๋อ
ยังยังไม่ต้องผ่าไม่เป็นไรก็ให้ดูแลตัวเองให้ดีอะไรเงี้ยอย่าไปทำอะไรแรงๆหนักๆมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับคอกับรถก็ ต้องดูดีๆจริงๆตอนแรกก็คิดไว้อย่างนั้นนะ
จ้ะ
ว่าเออถ้าผ่าแล้วมันหายมันหายขาดเลยก็ดีหมอบอกว่า อืม ไม่แนะนำอ่ะหมอไม่แนะนำหมอไม่แนะนำให้ผ่า
อืม
นะครับหมอบอกว่าที่เกิดการอักเสบ เอ่อ อาจจะมีก็คือนอนผิดท่าบ้างคอตกหมอนบ้างหรืออะไรบ้างหรือทำอะไรแรงๆอย่างที่บอกไปเมื่อสามสี่ปีที่แล้วทำมาหมดแล้วกายภาพ
ก็คือตอนนี้ก็กลับมาทำงานได้ปกติแล้วเพียงแต่ต้องระมัดระวังตามที่คุณหมอบอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับปกติแล้วก็ระวังตามที่คุณหมอบอกขอบคุณมากที่เป็นห่วงกันครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โรคนี้น่าจะเป็นโรคยอดฮิตในปัจจุบันเพราะว่าเราเนี่ยก็ก้มเล่นมือถือกันบ้างแหละ
ครับ จริง
อยู่กับคอมพิวเตอร์บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยโอกาสเป็นมันก็เพิ่มขึ้น
ครับ อันนี้เป็นภัยใกล้ตัวที่รู้สึกหลายๆคนอาจจะมองข้ามนะ
ใช
แม้กระทั่ง่เราก้มเล่นโทรศัพท์มือถืออย่างที่นิวบอกอะสรีระของคนเรามันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อที่จะให้คุณต้องก้มอยู่แบบแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ เพราะหัวเรามันมีน้ำหนักที่เยอะนะคุณผู้ชม เวลาเราก้มไปเนี่ยมันก็จะทำให้แบบมันถ่วงอะไรเงี้ยไหนจะ
ใช่ ครับ
หมอนรองกระดูกหลังอีก เรียกได้ว่าคนยุคนี้เนี่ยปวดหลังเป็นแบบว่าโรคประจำตัวไปแล้วนะคะ
ครับ ครับผมนอนก็เกี่ยวนะ
อืม
ชอบที่บิดขี้เกียจดังแกลับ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 แบบนี้ก็อันตรายนะอย่าทำนะครับ
ใช่ อา
ถ้าทำบ่อยๆ
ค่ะ
มีปัญหาในเรื่องของหมอนรองเอ้ย
หมอนรองกระดูก
หมอนรองกระดูกนะครับผมจากเรื่องราวของพี่นุ้ยครับ
อืม
เราไปต่อกันกับเรื่องราวของพี่หลุยกันบ้างดีกว่าคอนเสิร์ตใหญ่ก็กำลังจะมี
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่หลายๆคนกังวลก็คือแต่งงานกับพี่นุ่นมาตั้งแต่ปี หกสาม มาตอนนี้
อืม
ยังไม่มีทายาทเลย พี่หลุยว่ายังไงครับ จัดทริปปีนเขาเพื่อที่จะกระชับรักนะครับ และยังเป็นการ confirm ว่าตอนนี้ภรรยาอย่างพี่นุ่นรมิดายังไม่ได้มี baby นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นหนุ่มหลุยส์ สก๊อตครับก็ยอมรับว่าตอนนี้กำลังเดินหน้าเรื่องของการมีทายาทอยู่ ทั้งไปปรึกษาคุณหมอเรื่องสุขภาพ พร้อมกับเดินทางสายมูล่ะครับ
เราก็
อยู่ในขั้นตอน
อยู่ในขั้นตอนครับ
เอ
ครับ
อ แต่ก็ยังรอลุ้น
ยังรอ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 ลุ้นอยู่ครับ
อ่าเพราะว่าพี่บอยก็นำไปก่อนแล้วเนาะ
ใช่พี่พี่บอยไปก่อนแล้วครับเพราะว่าพี่บอยเขามาก่อนด้วยอ่าเราก็ถ้าเราไปแซงหน้าเขาผมก็สงสารเขาไงเราก็เลยต้องปล่อยให้เขาไปก่อนฮะ
อ่า อ๋อ มีมีแบบ limit ไหมคะว่าธรรมชาติได้ถึงเมื่อไหร่แล้วหลังจากนั้นเราจะไปหาหมอ
เมื่อไหร่
ความจริงแล้วเนี่ยการการดูแลร่างกายของของตัวเราคือนุ่นเขาก็ concern เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินของเขามากขึ้นเพราะว่ามันเริ่มจากผมด้วย
อืม
ว่าผมจะกินเป็นคนที่กินจืดไม่ปรุงไม่อะไรแล้วก็ตอนนี้เขาเลยรักษา ร่างกายของตัวเองก็มีการปรึกษาหมอไหมมีครับในการที่จะดูแลสุขภาพตัวเองให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดในการมีหรือในการตั้งครรภ์
มีมูไปขอ
สายมูอยู่แล้วคนนั้นน่ะ
โอ้ย
ลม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 
ขอบคุณมากครับพี่ ฝากดูไว้นะ
ตัวพี่หลุยมีไหม
อะไรนะ
ไปมูที่ไหนมาบ้าง
มันก็คือเหมือนกับตามเขาไปด้วยแหละก็คือมีความรู้สึกว่าเราเองก็ต้องมูด้วยนิดนึงเพื่อให้เป็นคู่ไปเลยถ้าไม่อย่างนั้นมันเหมือนกับคนเดียวปุ๊บแล้วเหมือนกับว่าเราไม่สนหรอ หรือว่าเราไม่อยากมีหรอเราก็เลยต้องแบบเออไปด้วย
หรือเป็นไงบ้างคะไปเดินป่ามา
อ๋อโอเคอ่าก็สนุกดีครับแต่ก็ยังรู้สึกถึงทุกวันนี้อยู่ครับก็ได้พักประมาณสามวันแต่ขาก็ยังไม่หายครับยัง
สั่นเหนือ
ยังตึงๆอยู่ครับใช้คำว่าตึงสั่นก็คือวันที่ลงมาเพราะว่าเราลงมาโดยที่ไม่ได้พัก แล้วก็จากยอดดอยถึงข้างล่างนี่ก็ชั่วโมงกว่าๆ
ระยะกี่กิโล
อ่าเขาเคลมไว้ประมาณ หกจุดห้า ครับแต่เท่าที่ผมเช็คเดินจริงผมว่า เกินมันเป็นกิจกรรมที่ผมชอบทำกับนุ่นเขาอยู่แล้วซึ่งมันน่าจะเป็นช่วงเวลาใกล้ๆปลายปีแบบนี้แหละอากาศเขาดีแล้วก็เป็นคนที่ชอบธรรมชาติทั้งคู่ก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นกิจกรรมทำร่วมแล้วก็เป็นการ เหมือนกับ ประสานเหมือนกับประสานความรู้สึกกันคือคุยกันเวลามีปัญหาหรือว่าเวลาเขามีมีปัญหาอะไรเขาก็จะเดินคุยกันไปเรื่อยๆ
การไปแบบทริปอันเนี้ยมันก็เลยเป็นการกลบไหมครับว่าพี่นุ่นไม่ได้ท้องจริงหรือว่า
ยัง
เพราะว่าเห็นว่าก่อนหน้านี้พี่นุ่นมีการถอนตัวจากละครคนก็คิดว่าแบบเออพี่นุ่นน่าจะมีน้องมาแล้วแหละ
ไม่ไม่ไม่ครับผมว่าถ้าถอนตัวจากละครอาจจะเป็นเหตุผลอื่นมากกว่า
ไปไป
ส่วนในเรื่องของคอนเสิร์ต อาร์ เอส Meeting Concert สองพันยี่สิบสอง Dance Marathon นะครับที่เป็นการรวมตัวของขาแดนซ์ในยุค เก้าสิบ ครับหนึ่งในนั้นก็คือ Raptor นะครับพี่หลุยก็ยืนยันว่าเต้นไหวแน่นอนแต่อาจจะขอรื้อฟื้นท่าเต้นหน่อยละกันครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ